ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
อุบลราชธานีครับ ดีกรีนี่แชมเปี้ยนนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับอ่าองค์กรมวยไทยสมัครเล่นครับแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม โอ แล้วก็มีรองอ้นคุณอนันต์ชัยพุทธบุญนะครับเป็นหัวหน้าคณะ คุณแจมชนกนันท์หิมะคุณเป็นผู้จัดการแล้วก็ณโทนโอ้นี่ครับณโทนทรลุงทิพย์ มาสร้างทั้งขวัญข้าวสร้างทั้งยอดวิชาเป็นยอดมวยมาแล้วครับณโทนทรลุงทิพย์ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชออนันต์ไฟนอลนะครับ มีสกเอกวินสนับสนุน
เพราะว่าก่อนสามไฟต์นี่
ยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับจะเหมือนหนังม้วนเก่าหรือเปล่านะครับเดินชนตั้งแต่ ยกแรกมาเลยนะครับขยับเข้าไปซุปเปอร์แบงค์หรือว่าวันชนะเองเขาก็บอกว่าซ้อมมาดีนะครับเตรียม
ขยับขยับ อ่ะนี่โอ้ยมาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้า พร้อมด้วยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ว่าที่ไลน์แอดทีวีเก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับทีมงานนะครับของซุปเปอร์แบงค์นี่สั่งให้เดินให้เร็วแล้วนะครับให้ชนตลอดไปยืนคุยไม่ได้นะครับวันชนะนั้นโอ้โหจังหวะออกแข้งนั้นแม่นแล้วก็เร็วด้วยอาวุธมวยหรือว่าจุกจิกกว่าแล้วครับก็อยู่ที่ว่าซุปเปอร์แบงค์นะครับ ต้องเบียดให้เร็วมีหมัดนี่นำไปก่อน ไม่ตกใจแล้วครับวันชนะไฟนี้ดูในดูจังหวะการไล่แขนนะครับกดแขนเอาไว้ เอาละครับยังตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับหรือว่าต้องเดินให้เร็วกว่านี้แหละครับ Power Bank
อ่ะมันใกล้เชือกไปนิดนึงอะครับกรรมการก็เลยต้องงัดออกมาตีหน้าดีดได้ดีเลยนะครับวันชนะเอาหมัดสวนไปครับ Power Bank อ่าแข้งขวาโต้มาครับเอาละครับพอเริ่มมีคนเจ็บอาวุธมวยมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ อ่ามวยไทยนี่พอไม่ไม่เจ็บก่อนก็ยึกยักยึกยักกันอยู่ครับ กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับ วันชนะนี่วันนี้มาใช้เกมตั้งรับแบบเต็มรูปแบบเลยครับ อ่ะ Power Bank มีหมัด หนึ่ง สองแหมช่วงแขนแกยาวอ่าแข้งขวาเตะได้สวยเหมือนกันนะครับวันชนะ อ่ะหมัดหมัดแข้งขวาไปครับ พยายามจะเดินสืบเท้าเข้าหานะครับ Power Bank
อ่ะโอ้ยดู มานี่ครับช่วงยกสาม มาเหมือนมั่นใจครับเดินหาเรื่องรุ่นพี่โอ้แต่ว่าโอ้ยมาศอกมาอีกอ่าดูครับ มาคู่นี้นี่ อาชีพถนัดผ่านนอกกับในแล้วครับมาแดง มาจอมฝีมืออยู่แล้วครับมาไม่อยากให้น้องเข้าใกล้แต่ว่าน้องโอ้โหไม่ใช่ว่ามวยเข่าที่มาเดินคว้าคออย่างเดียวอาวุธนำก็เยอะครับมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะฝ่าดงแข้งรุ่นพี่อย่างวันชนะเข้าไปตีเข่าได้หรือเปล่า
โอ้อาศัยความใหญ่นะครับชนไปเรื่อยนะครับมีหมัดขวาทิ่มตรงๆไปก่อนนะครับทิ่มขวาเตะขวาแล้วก็จะเบียดจะปล้ำในดูว่าวันชนะในเอาละครับก็กดเอาไว้นะครับกดแขนกรรมการต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ดูว่าต้องขยันออกแข้งด้วยนะครับวันชนะไปรอรับอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับตั้งรับนี่โอ้จังหวะออกแข้งนี้ออกได้สวยดูว่าซุปเปอร์แบงค์เริ่มจะเบียดเร็วขึ้นแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดปล้ำในตีตีไปเรื่อยบทไปเรื่อยได้ใหญ่แล้วครับ
คุณกฤษดาภักดีอักษรนะครับให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบต้องขอขอบคุณครับขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นี่ไม่ถอยแล้วนะครับวันชนะพยายามจะชิงเดินก่อนออกแข้งโอ้แต่ว่ามาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆเลยนะครับ Power Bank โอ้จังหวะดูนะครับทั้งหมัดทั้งลูกขวางแล้วก็แทงนี้ออกหนักๆแรงๆโอ้โหจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับวันชนะโดนเข้าไปเยอะๆเบียดเข้าไปแล้วก็ยังเสียบต่อเนื่องด้วยครับ
โอ้โหอาวุธมวยแกน่ากลัวเลยครับ Power Bank ว่าจังหวะเดินนี่คือดูเหมือนทรงไร้ตำราครับแต่ว่าคาดเดาอาวุธยากเหลือเกินครับ วันชนะจะใช้แหมแข้งสกัดอยู่ไม่อยู่ครับถ้าทำไมเดินก็เป็นการเปิดโอกาสให้วันชนะเหมือนกันวงในแต่ว่าดูครับดูแกขวางครับมาขวางยัดเข้าไปที่มุมเลยครับ
นี่ครับ มาภาคนี้แกมือล้างตากันครับโอ้โหแต่ดู มา power bank โอ้โหไฟนี้มาดูใหญ่เหลือเกินครับอือหืออ่ะไม่สนครับวันชนะรุ่นพี่กระดูกมวยดีกว่าครับมาซ้ายโอ้โหแต่ดู มายิ่งชกยิ่งมั่นใจวันชนะแกก็พยายามขวางโอ้โหขวางไม่อยู่ครับชุดนี้
เรียกว่ามาทั้งหมัดทั้งศอกนะครับออกได้หนักๆแรงๆนะเบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อนเอาละครับสร้างปัญหาให้กับวันชนะพอสมควรนี่แหละครับศอกเบียดเข้าไปแล้วก็หมัด ดูนะครับโอ้โห อาวุธนี่หนักแรงนะครับยาวใหญ่นะครับแล้วก็กระทุ้งเจ็บวันชนะก็บอกว่าซ้อมเตรียมตัวมาดีนะครับหวังที่จะมาล้างตาให้ได้แต่ว่าพอเบียดไปแล้วนะครับโอ้โดนต่อโดนนี่ออกอาการยุบย่นแล้วครับ
แล้วไฟนี้ดูว่า Power Bank แกเสริมหมัดมาด้วยครับโอ้โหเตะยัดแขนเข้าไปอีก โอ้โดนชุดใหญ่เลยครับวันชนะเอาแล้วไม่ยังไม่หยุดนะครับอ่า Power Bank ดูครับหวังจะเช็คบิลเลยครับอาการมวยตอนนี้วันชนะไม่ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดครับจบด้วยเข่าเลยครับ
โอ้โหดูครับมาภาคนี้มาเข้าตำรายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับโอ้โหดูครับชุดใหญ่ๆเลยครับมาย้ำชัยไปนะครับ Power Bank ชออนันต์ไฟนอลเอาชนะน็อกไปนะครับในช่วงยกที่สี่ครับ อ่านี่ครับสองนาทีกับอีกยี่สิบเจ็ดวินาทีครับผู้ชนะของเราฝ่ายน้ำเงินครับ Power Bank ชออนันต์ไฟนอล
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี